กันที่
ฟัก
สวิตเซอร์แล
สวิตเซอร์แลนด์
นด์ เรามาสวิตเซอร์แลนด์กับทาง HOYA นะคะ แล้วก็มากับทัวร์ค่ะ ชื่อว่า Once Again นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเราไปเที่ยวไหนไปทำอะไรกันบ้าง รอติดตามใน vlog นี้กันได้เลยค่ะ ตอนนี้เรามากันเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็เลยเริ่มมีการประดับต้นคริสต์มาสแล้ว คือสวิตตอนที่เรามาวันที่
อ่าเดี๋ยวดูวิว อืม
สิบแปด พฤศจิกายน อากาศดีมาก
หกองศา
มันไม่ได้หนาวจนรู้สึกว่าแบบทนไม่ไหวอ่ะ มันเป็นหนาวที่แบบว่าใส่แค่เสื้อเชิ้ตเสื้อสเวตเตอร์ข้างนอก
ใช่
มันโอเค แต่ถ้าขนเป็ดก็จะอุ่นๆหน่อย
ใช่แล้ว
สวยมากสวีทครั้งแรกนะคะ
อุ่นๆ ชอบนะ
สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปหา
แผนแผนกล้องแผนกล้องไหม
คาเฟ่ นั่ง จิบ hot chocolate
อุ้ย ดูดิ
นี่คือ hot chocolate ที่เขาบอกว่ามาสวิต hot chocolate จะไม่เหมือนกับที่อื่น เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะใช้นมแล้วก็ ผสมกับตัวช็อกโกแลตไปเลยนะคะ แต่อันนี้ก็คือแบบ อุ๊ย อุ่นอ่ะ อืม วิปครีมคือเย็น เลยยังไม่เจอตัวอุ่น อืม อืม หอมนมมากพี่แบงค์
อืม
อืม <laughs>
โหอร่อย
คือตอนที่เจอวิปอะมันจะเย็นๆ แต่พอเจอตัวของแบบช็อกโกแลตอะมันอุ่นแล้วมันรู้สึกสบาย
อืม
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปที่พักกัน เขาบอกว่าวันนี้ไฮไลท์ของที่พักคือสระว่ายน้ำ ว้าว เดี๋ยวเราจะไป ว่ายน้ำท่ามกลางบรรยากาศเย็นๆ แล้วก็เขาบอกว่ามันเห็นแบบ เหมือนภูเขาได้ชัดเจนด้วย เดี๋ยวจะไปดูว่า มันสมคำล่ำลือที่เขาว่ากันไหมนะ คืนนี้เรามานอนกันที่ Bürgenstock Hotel นะคะ ก็ วิวข้างนอกสวยมาก
ไปดูกัน
เราอ่ะพกชุดว่ายน้ำมาเปล่า เราอ่ะ <laughs> ไป พรมก็คือแบบโลโก้สวยมาก เราจะเข้าไปข้างในกัน ชึบชึบชึบ เราก็เข้าห้องพักมาแล้วนะคะ อย่างแรกที่สะดุดตาเลยก็คือวิว แต่ก่อนหน้าวิวก็คืออันนี้ มาการองน่ารักมาก เป็นลายแบบว่า Birkenstock แล้วก็มีแบบ Dear Mister บุญประกอบศักดิ์ Welcome to the Bürgenstock Resort อ๋อ น่ารักมากเลยอ่ะ คือ detail เขาดีมากเลย แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเตียง แล้วก็ทีเด็ดก็คือวิวตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมานั่งแบบ joy ๆ ปล่อยใจ joy ๆ ตรงนี้กันนะจ๊ะ มีเตาผิงด้วยอ่ะ คือมันเลิศเลิศมาก พี่แบงค์เปิดเตาผิงให้หน่อย แล้วก็มีห้องน้ำ คือเก๋เก๋ไม่ไหว มันเลิศสุดๆไปเลย วันนี้นะคะเป็น day สองที่อยู่ที่สวิตค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเมืองเซอร์แมทกัน ก็จะไปโดยการนั่งรถบัสแล้วไปต่อรถไฟนะคะ คือที่พักแบบ Bürgenstock Hotel อ่ะ ดีมาก แต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาไม่ได้จำกัดเวลา เวลาเขาเรียกว่าอะไรนะพี่แบงค์เวลาว่ายน้ำคือสามารถเอา
อืม ถ่ายรูปได้
มือถือไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ แต่ว่าตอนนี้เขาจำกัดเวลาแล้วเป็นน่าจะประมาณเก้าโมงถึงเที่ยงที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ แล้วก็อีกทีนึงคือหลังห้าโมงเย็นถึง กี่ทุ่มไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจที่ถ่ายวิดีโอได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยมีวิดีโอให้ทุกคนได้ดู เพราะตอนที่ไปอ่ะมันยังเป็นเวลาที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเมื่อเช้าก็แอบไปแช่น้ำมา เมื่อคืนก็แช่น้ำมานะคะ รู้สึกแบบฟินมาก หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ ปกติแล้วมี่เป็นคนที่กินข้าวเสร็จจะง่วงมาก แต่ที่สวิตนะคะไม่กล้าหลับตาเลย เพราะวิวสวยขนาดนี้ ไม่อยากจะนอนเลยค่ะ รู้สึกอยากมองวิวตลอดเวลา เราก็มาถึงสถานีรถไฟอย่างรวดเร็วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟต่อไปที่เซอร์แมทกันค่ะ ไปกัน ขอ ขอชิ้นหนึ่ง ขอชิ้นหนึ่ง
แบ่งกันได้ไหม
ไม่ได้
แบ่งกัน
ไม่แบ่ง
นี่คือหน้า
ได้ครึ่งชิ้นเองเหรอ หน้าตาคนให้ครึ่งชิ้น ตอนนี้ก็อยู่ที่เซอร์แมทแล้วนะคะ อากาศเซอร์แมทก็ค่อนข้างหนาวกว่าตัวซูริกเลย แล้วก็วันนี้ยังไม่เห็นแมทเทอร์ฮอร์นน้องซ่อนตัวอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแน่นอน ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นๆอยู่ที่ถนนในเซอร์แมทนะคะ คือน้องหมาน่ารักเยอะมากเลยอ่ะ เห็นน้องหมาใส่เสื้อแล้วน่ารักน่ารัก ใช่ไหมคะพี่แบงค์
ใช่ครับ
ไหนยังไง ไหนยังไงพี่แบงค์
น้องหมาน่ารักมากแล้วก็
แล้วน้องมีอ่ะ
น้องมี่ก็น่ารัก
<laughs> อันนี้คือวิวจากที่พัก สวยมาก วันใหม่แล้ว
แล้ววันใหม่แล้ว
วันนี้อากาศหนาวมาก อากาศคือแบบติดลบ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นยอดเขาเมเทอร์ฮอร์นกันนะคะ ดูว่าวันนี้เราจะเห็นน้องยอดเขาไหม แต่ว่าสภาพอากาศก็คือหิมะค่อนข้างตกตลอดทั้งคืนเลย แล้วก็อยากให้ดูมากว่าเหมือนกองหิมะมันค่อนข้างสูงเลยนะคะ แล้วอากาศก็หนาวมากด้วยเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไปกอนเนกะชีวิตติดคอนเทนต์นะคะ ปิดครับผม
ระวัง
พอปิดแล้วก็มองไม่เห็นตัวของแมทเทอร์ฮอร์นด้วย แล้วตอนนี้ก็หนาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปตั้งหลักที่เซอร์แมท โอ้ ลื่น <laughs> โอ้ ลื่นครับผม
สุดยอด ลื่นพร้อมกันด้วย
มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้อากาศก็คือหิมะตกหนักมาก แล้วฟ้าก็ค่อนข้างปิด เรามาช่วงประมาณแบบกลางๆพฤศจิกาอะไรเงี้ย เขาก็จะเหมือนมีหลายจุดที่มันปิด เพราะว่าเขาจะไปเปิดกันเดือนธันวานะคะ ก็เลยเดี๋ยวนั่งรถกลับไปตัวของเซอร์แมท เฮ้ย คือเดินแล้วมันเหนื่อยอะ มันหนาวแล้วมันหายใจเหนื่อยอะคนอื่นกินมันฝรั่งยังไงคะ ของเราแฟนป้อนให้
<laughs> คนอื่นกินผลไม้
<laughs> นี่คือ วิวหน้าห้องพัก ไม่มีตะเกียบเนาะ
ยังไม่รู้ตะเกียบครับ
รสชาติที่คุ้นเคย
วันนี้ก็ย้ายเมืองไปที่กรินเดลวัลด์ค่ะ วันนี้หิมะตกค่อนข้างหนักเลยนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าหิมะตกหนักขนาดไหน ตกหนักมาก มานั่งคุยกันเล่นๆดีกว่าค่ะ ก็เมื่อวานนะคะออกจาก เฮ้ย ความทรงจำหายไป เมื่อวานไปไหนมานะ เมื่อวานออกจากเซอร์แมท ใช่ เมื่อวานนะคะ ออกจากเซอร์แมท แล้วก็มาที่อินเทอร์ลาเกนนะคะ แต่ว่าเมื่อวานอะหิมะมันตกหนักมาก มาแบบเป็นพายุเลย แล้วก็ตัวพวกร้านต่างๆก็ปิดถนนนะคะ ก็วิ่งไปได้ครึ่งทาง แล้วก็เขาปิดถนนเพื่อที่จะเคลียร์หิมะ ก็อยู่บนรถไปเลยแบบ สองชั่วโมงกว่าอะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงที่พักก็เย็นแล้วก็เลยหมดวัน แล้ววันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ค่ะ เมื่อวานเลยเหมือนหายไปวันนึง แล้วพอวันนี้เป็นเช้าวันใหม่ใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มา jungfrau นะคะ แต่ว่า นั่งลุ้นอยู่ว่าเขาจะปล่อยให้คนขึ้นกระเช้าไปไหม เพราะว่าจากสภาพอากาศเมื่อวานที่มันแย่มากอะวันนี้เหมือนกระเช้าจะปิดอยู่เลย ก็คือ แบบยังไม่มีใครได้ขึ้นไปนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าจะได้ขึ้นกระเช้าไปไหม ให้ดูบรรยากาศขาวโพลนและตัวเคเบิลนะคะ ที่เราเห็นว่าแบบ เอ้ยมันมีกระเช้าเลื่อนลงมา แต่ว่าเขายังไม่ปล่อยให้คนขึ้นนะ เขาเป็นการแบบเหมือน test ระบบว่าคนอาจจะขึ้นไปได้ไหมนะคะ ตอนนี้ก็คือหนาวมาก
วันนี้เป็นวันใหม่แล้วนะคะ เหมือนเดจาวูเลย เพราะว่าเมื่อวานปิดวันนี้เลยมาใหม่นะคะ วันนี้สภาพอากาศก็ค่อนข้างดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าค่อนข้างแบบใสเลยนะคะ อันนี้เราก็เลยได้ขึ้นยอดเขา jungfrau แล้วค่ะ เราก็ขึ้นเคเบิลนะคะ แล้วไปต่อตัวของรถไฟ เพื่อที่จะขึ้นไปยอดเขา jungfrau ค่ะ ด้านบนก็จะมีหลายที่ให้เที่ยวเลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะมี่จะไปถ้ำน้ำแข็งแล้วก็ไปถ่ายรูปกับธงสวิตเซอร์แลนด์ Top of Europe นะคะ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำน้ำแข็งนะคะ ที่เขาแกะสลักเป็นรูป แล้วก็ อากาศก็ค่อนข้าง หนาวเลย เดี๋ยวเราจะไป ท้าความหนาว
ลองดูครับ
ได้ค่ะ
ลองดูก่อน
ว้าว โอ้ หนาวจริง โอ้โห โอ้ my god
มาลองใหม่อีกรอบนึง
ก่อนหน้านี้นะคะ ไปยอดเขา jungfrau มาค่ะ ก็หนาวมาก แบบว่าใครมาอย่าหาใส่กระโปรงแบบมี่นะ คือมันหนาวแล้วมันแบบเจ็บหิมะ กระแทกแบบว่าขาแดงไปหมดเลยนะคะ พอตอนนี้จริงๆอากาศประมาณศูนย์องศาแต่เริ่มรู้สึกชิลละ เพราะว่าเราเจอจุดที่หนาวที่สุดมาแล้ว
วันนี้เราจะขึ้นรถไฟไปเมืองมอนเทรอนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่ติดกับฝรั่งเศส ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าตอนที่ไปอ่ะ เห็นหิมะแบบนี้นะ แต่พอใกล้ๆถึงมองเทรอแล้วอ่ะ ภูเขากลายเป็นสีเขียวแบบไม่มีหิมะเลย อันนี้เราก็นั่งไปประมาณสองชั่วโมงมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็นั่งแบบดูวิวชิลๆนะคะ แล้วก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่เมืองมองเทอนะคะ ก็ไม่มีหิมะแล้ว แต่ว่าอากาศเย็นๆ แล้วก็เริ่มเห็นบรรยากาศสีเขียวเป็นเมืองที่ออกแนวแบบติดๆกับฝรั่งเศส
ตอนบ่ายก็ไปขึ้นกระเช้าที่กาเซียสามพันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ อันเนี้ยควรจะได้ไปตั้งแต่วันที่สองของทริปแล้ว แต่วันนั้นสภาพอากาศไม่ดี พี่ไกด์นะคะ ก็เลยย้ายมาเป็นวันรองสุดท้ายของทริปค่ะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศ หลังๆมาบรรยากาศก็เริ่มดีแล้ว แต่ว่าไม่ เห็นหิมะ
Ravi de vous accueillir à bord de ce téléphérique.
ตกแล้วนะคะ ก็คือแอบ รู้สึกว่าอากาศ
Dans quelques minutes, nous atteindrons la station intermédiaire de Cabanette mille cinq cent vingt-cinq mètres d'altitude.
ยุโรปก็ค่อนข้างแปรปรวนในระดับหนึ่งเลย แล้วก็อยากมาเล่าประสบการณ์ โดนเหยียดที่สวิตนะคะก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าแบบเออจะโดนแบบนั้นนะคะ ก็คือมีสามเมืองด้วยกันค่ะที่โดนทำเหมือนกันเลย ก็คือประมาณแบบเป็น feel วัยรุ่นอะเนอะเขาก็ปั้นก้อนหิมะเป็นก้อนกลมๆแข็งๆ แล้วก็ปามาในกลุ่มที่เราอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้ปาแค่ครั้งเดียวคือปาหลายครั้งมาก ถ้าโดนก็เรียกว่าเจ็บเลยค่ะอันนี้ แต่รวมๆแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเจอคนใจดีมากกว่าคนที่ใจไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออทริปนี้ก็ค่อนข้าง fulfill อะไรบางอย่างของตัวเองเหมือนกัน ก็ขอบคุณทาง HOYA นะคะ ที่จัดทริปดีๆแบบนี้ แล้วก็ขอบคุณทาง Once Again ด้วยนะคะ ที่ดูแลกันเป็นอย่างดีตลอดทั้งทริปเลยค่ะ ขอจบทริปสวิตด้วยบรรยากาศสวยๆ ภูเขาสวยๆ แบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน vlog หน้าค่ะ บ๊ายบาย